สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Princess Connect Re: Dive กับผม Valeforu เช่นเคยนะ มา ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะ กับคอนเทนต์รีวิวตัวละครที่จะเข้ากาชาตู้ต่อไป ตัวละครคนสุดท้ายครับ จาก collab ของ Event Re:Zero นะ
私の名前はエミリア。ただのエミリアよ。
เอมิเลียครับ ตัวละครนี้ก็เป็นตัว limit อีกแล้วนะ อ่ะ เหมือนกับเลมเลย ตู้ของเลมอ่ะจะหมดเวลาในวันที่ 19 ตุลาคมนี้ใช่ไหมแต่ว่าตู้ของเอมิเลียน่าจะยังไม่เข้าวันที่ 19 นี้นะ น่าจะเป็นตู้อื่นคั่นก่อน ก็คือตู้นี้ครับ ตู้ Pick Up 3 ดาว อิริยากับมาโฮของกิจกรรม rerun Vampire Hunter with อิริยาเนาะ อ่ะกิจกรรมครึ่งหลังของเดือนนี้ที่จะเข้าต่อจาก Re:Zero ความคิดของผมนะ สำหรับตู้นี้ไม่ค่อยน่าสนใจเลยตัวของอิริยานี่คือการ pick up รอบที่ 4 แล้วมั้ง รอบแรกก็คือตอนอิริยาเข้าตู้เนาะอ่ะรอบที่ 2 ตอนตู้ของนานากะเพราะว่านานากะเป็นแค่ตัวละคร 2 ดาวครับ ก็เลยมีอิริยาเป็น pick up 3 ดาวในตอนนั้น รอบที่ 3 คือตอนตู้นิงกิกาชา ตัวละครยอดนิยมเนาะแล้วก็รอบที่ 4 ก็คือรอบนี้ <laughs> คือ ผ่านมา 1 ปีครับอิริยาน่าจะเป็นตัวที่โดน pick up บ่อยที่สุดแล้วมั้ง4 รอบแล้วอะ ถึงตอนนี้ครับอิริยาจะเป็นตัวที่เก่งอยู่ แต่ว่าด้วยความที่ต่อจากนี้จะเป็นช่วงของซัมเมอร์แล้วคนที่ยังไม่มีอิริยาใช้ผมก็อยากจะให้รอลุ้นหลุด rate จากตู้อื่นดีกว่า เพราะว่าตู้ของซัมเมอร์สำคัญกว่าจริงๆส่วนตัวของมาโฮอันนี้ใครที่ยังไม่มีก็แลกเอาจากร้านค้าของ dungeon ได้เนาะเก็บแต้มไม่นานครับก็สามารถแลกได้ละ ไม่น่าจะมีปัญหา ส่วนตู้นี้ครับถ้าตามไทม์ไลน์อ่ะก็น่าจะอยู่แค่ 3 วันเท่านั้นเอง แล้วก็ถึงจะเป็นคิวของเอมิเลีย น่าจะเป็นวันที่ 21 หรือ 22 ตุลาคมนี้เนาะสำหรับตู้ของเอมิเลีย แต่ว่าอาจจะไม่มีตู้ rerun ของอิริยาก็ได้นะครับอาจจะเป็นเอมิเลียวันที่ 19 เลย เพราะว่าตอนนี้ทางเพจหลักประกาศออกมาแล้วนะClan Battle ครับวันที่ 20 มายังไงเนี่ย ข้ามหอคอยลูน่ากับกิจกรรม rerun Vampire Hunter ไปซะงั้น มา กลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ สำหรับตัวของเอมิเลียจะเป็นตัวละคร damage สายเวทนะ ที่มี skill support ครับ สามารถ heal ได้ buff defense ให้กับทีมได้ แล้วก็ตำแหน่งยืน เอมิเลียจะเป็นตัวละครแนวหลังครับ ตามนี้เลย ข้างหน้าของเอมิเลียจะเป็นซูซูเมะ แล้วก็คนที่ยืนอยู่ข้างหลังครับ อันนี้จะเป็นตัวของคาซึมินะ ถ้างั้นมาต่อกันที่ skill ของเอมิเลียครับ เริ่มจาก UB ยักโซคุโนะฮานะโซโนะ heal เลือดระดับใหญ่พิเศษให้กับตัวละครฝั่งเรา1ตัวที่มีเลือดเหลือน้อยที่สุด จากนั้นจะ buff พลังป้องกันกายภาพกับพลังป้องกันเวทมนต์ระดับปานกลางให้กับเพื่อนทุกคนในปาร์ตี้ ที่เลเวล133 จะ heal เลือดได้ 10,401 แล้วก็ จะ buff พลังป้องกันครับให้ทุกคนในปาร์ตี้ได้อีก 121 หน่วยนะ ทางเวทแล้วก็ทางกายภาพเลย สำหรับ skill นี้ก็จะเหมือนกับ UB ของโคกซัมเมอร์เลยที่จะ heal ให้เป้าหมายได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะ แต่ว่าของโคกอะจะ heal แรงได้กว่านิดหน่อยครับ เพราะว่าของเอมิเลียจะมี buff เพิ่ม defense ได้ด้วยเนาะ ส่วนระยะเวลาของ buff นี้จะอยู่ที่ 18 วิเลยนะ ค่อนข้างนานครับ เพราะว่าเป็น UB เนาะ ต่อไป skill ที่ 1 โอเนกายแพ็ค โจมตีเวทมนต์ระดับปานกลางใส่ศัตรู1ตัวที่อยู่หน้าสุด จากนั้นครับจะ buff พลังโจมตีเวทระดับปานกลางให้กับตัวของเอมิเลียเองนะ ที่เลเวล133 จะทำ damage ได้ 8,022 คิดเป็นความแรงจะเท่ากับพลังโจมตีเวทคูณ 1.2 เท่านะ ถือว่าค่อนข้างเบาเลยสำหรับ skill โจมตีเป้าเดี่ยว แต่ว่าเพราะว่ามี buff ด้วยเนาะ buff เวทครับให้กับตัวเองได้ 1,474 ก็พอใช้ได้อยู่นะ สำหรับ buff นี้ก็จะมีระยะเวลาอยู่ที่ 12 วิเหมือนเดิม ต่อไป skill ที่ 2 โคริโนะซูบุเทะ โจมตีเวทมนต์ความแรงเล็กน้อย 4 ครั้งใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะด้านหน้าแบบสุ่ม skill นี้ครับจะเหมือนกับ UB ของทามากิซัมเมอร์เลยนะโจมตีสุ่ม 4 ครั้งเหมือนกัน แต่ว่าของเอมิเลียจะเบากว่าเพราะว่าเป็นแค่ skill ธรรมดาเนาะ ที่เลเวล133 ครับ จะทำ damage ได้ hit ละ 4,361 คิดเป็นความแรงจะเท่ากับพลังโจมตีเวทคูณ 0.6 เท่านะ ต่อฮิต ถ้ามีศัตรูแค่คนเดียวครับ skill นี้ก็จะทำ damage ได้ถึง 2.4 เท่าเลยนั่นเอง ถ้างั้นต่อไป เซนโยของเอมิเลียครับ ที่เลเวล1ค่า stat ที่ได้จะมี พลังโจมตีเวท 96 หน่วย ค่า stat TP 1 หน่วย แล้วก็ฮิวแรงขึ้นอีก 6 หน่วย ส่วนความสามารถของ skill หลังจากที่ได้เซนโยคือ ไม่มีความสามารถใหม่นะ แค่อัปเกรดของเดิมให้ดีขึ้นครับ จากเดิม damage 8,722 นะ อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 26,514 เลย น่าจะแรงขึ้นมาประมาณ 3 เท่าเลยนะ แล้วก็ buff เวทครับ อันนี้ของเดิมจะอยู่ที่ 1,474 นะ ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น buff ได้ 5,628 เลย อันนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาเกือบ 4 เท่าเลย น่าสนใจ คือถ้าในเซิร์ฟไทยอ่ะ เอมิเลียได้เซนโยมาตอนนี้เลย จะกลายเป็นตัว top damage ของทีมสายเวททันทีเลยนะ จะแรงกว่าเคียวกะแน่นอน แต่ปัญหาคือ กว่าที่เอมิเลียจะได้เซนโยครับ เราต้องรออีก 1 ปีครึ่งเลย ซึ่งพอถึงตอนนั้นอ่ะ ความสามารถนี้ก็ ไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่แล้วอ่ะ ถือว่าน่าเสียดายไปครับสำหรับตัวของเอมิเลียเนาะ ถ้างั้นก็มาต่อกันที่การอัพ rank กับการทำของครับ สำหรับเซิร์ฟไทยตอนนี้สูงสุดจะอยู่ที่ rank 13 ของ 4 ชิ้นใช่ไหมแต่ว่าตอนที่ตู้เอมิเลียเข้าอ่ะ แผนที่ใหม่ด่านที่ 24 ก็น่าจะเข้าแล้ว เพราะฉะนั้นน่าจะทำของช่องที่ 5 ได้แล้วครับ เอาจริงๆ จะอัพไอเทมทุกชิ้นเลยก็ได้นะ แต่ว่า 2 ชิ้นเนี้ย จะมีค่า defense ด้วย เพราะงั้นใครที่ไม่อยากได้ก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยครับ แต่ว่าใครที่ไม่ซีเรียสจะทำไอเทมทุกชิ้นก็ได้เหมือนกันนะ ส่วนการอัพดาวครับ เอมิเลีย ก็สามารถอัพขึ้นสุดเป็น 5 ดาวได้เลยเหมือนกันทำให้ เราตีแรงขึ้นเนาะ แต่ถ้าใครกลัวว่าเอมิเลียจะถึกเกินไปก็ไม่ต้องทำไอเทม ที่เป็นหมวกกับรองเท้าก็ได้นะ 2 ชิ้นนี้เหมือนของผมอะ่ะ แต่ว่าอย่าลืมด้วยความที่เอมิเลียเป็นตัวละคร limit ครับ เพราะฉะนั้นการจะอัพดาวตอนนี้ต้องใช้แค่เศษเกลืออย่างเดียวเท่านั้น คนที่มีเศษเกลือเยอะก็ไม่น่าจะมีปัญหา แต่ว่าคนที่ไม่ค่อยจะมีก็ทิ้งไว้ที่ 3 ดาวไปก่อนก็แล้วกัน เนาะ ต่อไปครับ การอ่านเนื้อเรื่อง อันนี้ ถ้าอ่านครบหมดจะได้พลังโจมตีเวท 330 หน่วยนะ เพราะงั้นก็เหมือนกันเลย ไม่มีปัญหาครับ สามารถอ่านได้เลยนะ โอเค ต่อไป จะเป็น pattern การใช้ skill ของเอมิเลียครับ
ケチョンケチョンにしてあげる。
เริ่มต้นใช้ skill ที่1โอเนกายแพ็ค ตามด้วย skill ที่2 ตี 4 ครั้ง แล้วก็เข้า loop skill ตามรูปนี้เลย สำหรับ loop skill ถือว่าโอเคเลยนะ จำนวนครั้งที่ใช้ skill ได้อะเยอะกว่าการโจมตีธรรมดาอีก แถมยังมีจุดเด่นตรงที่จะมีช่วงที่สามารถใช้ skill 1ครับ ได้เกือบติดๆกันอีก ทำให้เอมิเลียสามารถ buff เวท stack กันได้ครับ แต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายอีกนั่นแหละ เพราะว่า skill ของเอมิเลียออกช้าครับ กว่าที่จะทำ damage ได้อะ buff ที่ stack กันอะก็จะหายไปก่อน ก่อนที่เอมิเลียจะใช้ skill ที่2อะโจมตี 4 ครั้งนั่นเองนะ คือถ้าเอมิเลียได้เซนโยอะ movement ตรงนี้ถือว่าโหดมากเลยนะ เพราะว่า skill ที่ 1 ของเอมิเลียตอนได้เซนโยใช่ไหมตีแรงขึ้นประมาณ 3 เท่า buff ได้แรงขึ้นเกือบ 4 เท่า ช่วงที่ buff stack กันได้อะคือ buff ได้เป็นหมื่นครับ ถึงจะไม่ทัน skill ที่ 2 ที่โจมตี 4 ครั้งอะแต่แค่ damage จาก skill 1 ตอนที่ buff stack กันอะก็น่าจะโหดมากๆเลยนะ ย้ำว่าตอนที่ได้เซนโยนะ <laughs> ไม่ใช่ตอนนี้ครับ <laughs> ถ้างั้น เราลองมา test damage ของเอมิเลียกันดีกว่าเนาะว่าจะแรงแค่ไหน
約束の。
สำหรับการ test damage ครั้งนี้จะเปรียบเทียบกับตัวละคร 3 ตัวนะ คือระหว่างเอมิเลีย เฮลซัมเมอร์ แล้วก็นานากะครับ ที่ผมไม่ได้ใช้เกียวกะเพราะว่า ID เนี้ยเกียวกะของผมเป็น 6 ดาวไปแล้วนะ ก็เลยเอามาเทียบกันไม่ได้เนาะ
一緒に頑張りましょう。行きましょう。約束の花園。
สำหรับเอมิเลียครับก็นับว่าเป็น 1 ตัวนะของสาย damage เพราะว่ามี skill ที่โจมตีได้ถึง 2 skill เลย แล้วก็มี buff ให้กับตัวเองด้วย loop skill ที่เราเห็นกันเมื่อกี้ก็ถือว่าโหดใช้ได้เหมือนกัน จำนวนครั้งที่ใช้ skill อะเยอะด้วยน่าจะทำ damage ได้แรงอยู่เนาะ
行きましょう。約束の花園。本気で行こう。
痛いなんて日本でお願い。いい子ね。
มาแล้วครับ Damage Report แคลซัมเมอร์ 750,000อันนี้ขนาดยังไม่มีเซนโยนะ เช่นกัน นานากะ 680,000ก็ไม่มีเซนโยเหมือนกันเนาะ แล้วก็ตัวของเอมิเลียครับ อยู่ที่ 600,000 นะ ก็ถือว่าแรงอยู่ แต่ว่าก็ยังเทียบชั้นกับพวกตัว top damage meta ไม่ได้อยู่ดี เพราะงั้น ก็ไม่ต้องพูดถึงเคียวกะเลย เทียบกันไม่ติดอยู่แล้วนะ โอเค ถ้างั้นมาสรุปกันเลยครับ ควรจะเปิดดีไหมสำหรับตัวของเอมิเลีย จะเรียกว่ายังไงดีอะ ในเรื่องของความสามารถครับ คือ เอมิเลีย ไปไม่สุดสักทางอะ ในเรื่องของตัว damage ครับ ก็สู้ตัว meta ไม่ได้นะ ในเรื่องของตัว sup ก็ไปไม่สุดเหมือนกัน ถึงจะมี loop skill ที่ดีครับ ใช้ skill ได้บ่อย มี buff เวทให้กับตัวเอง แต่ก็ยังเทียบแคลซัมเมอร์กับนานากะไม่ได้อยู่ดีนะ นี่ขนาดแคลกับนานากะไม่มี skill buff ส่วนตัวเหมือนกับเอมิเลีย แถม ยังช่วยลดเกราะให้เอมิเลียอีก damage ก็ยังสู้ไม่ได้อยู่ดี อ่ะ ลองมองอีกมุมแล้วกัน ถ้าในฐานะตัว damage ที่สามารถ heal ได้ อันนี้ก็น่าสนใจอยู่ แต่ ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่า heal ให้ได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะ ส่วน buff defense อันนี้ก็จะเป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเนาะ คือถ้าทีมยืนไม่ไหวอะแล้วมี buff defense มาช่วย อันนี้ถือว่าดีอยู่ แต่ถ้าทีมยืนได้อยู่แล้ว การที่เราเพิ่ม defense เข้าไปอะเวลาเราโดน damage ครับ ทุกคนในปาร์ตี้อะก็จะได้ค่า TP ขึ้นช้าลงไปอีก เพราะฉะนั้นก็เลยมี choice ตัวเลือกที่ดีกว่าอยู่ครับ ถ้าเราอยากได้ตัว heal อ่ะ ก็ยังมีมิสโตะอยู่นะ ที่สามารถ heal ได้ถึง2 skill buff เวทให้กับทุกคนได้ buff critical ได้อีก โคตรดีตัวนี้ หรือ ถ้าต้องการการ heal กับ barrier ก็ยังมียุยปีใหม่อยู่นะ ตัวนี้ครับ buff เวทให้กับทุกคนได้เหมือนกัน แต่เอมิเลียนี่ดิ <laughs> buff เวทให้ได้เฉพาะแค่ตัวเองครับ แล้วก็ในฐานะตัว damage อ่ะ ก็ยังมีแอนอยู่อีกคนนะ ตัวของแอนครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย แรงกว่าเอมิเลียแน่นอนนะ เพราะว่า skill buff อ่ะ โหดมาก buff ให้ทีมรวมกับ UB เข้าไปอ่ะ buff ให้เพื่อนได้คนละ 4,000 บวกเลย ของเอมิเลีย buff ให้เฉพาะตัวเองครับ แถม buff ได้แค่ 1,400 แล้วก็เดี๋ยวแคลซัมเมอร์ก็จะได้เซนโยแล้วเนาะ บวกกับตัว damage คนใหม่ครับ มาโฮซัมเมอร์ แล้วก็เนเนกะที่กำลังจะเข้ามาอีก เพราะฉะนั้นครับ ไม่มีที่ยืนสลับเอมิเลียเลยนะ ก็เลยเหลือแค่เหตุผลสุดท้ายเท่านั้นเองนะ ก็คือ คนที่อวยเอมิเลียนั่นเอง คนที่ไม่อยากรอ rerun ครับ เพราะกลัวจะวนกลับมาอีกรอบก็อีก1ปีครึ่งเลย ถือว่านานมากๆเลยเนาะ เพราะงั้นใครที่อยากเปิดก็เปิดเลยครับ แต่ว่าถ้าเพชรหมดในช่วงซัมเมอร์ อันนี้ผมก็ไม่รู้ด้วยนะ น่าจะฟังเรื่องนี้กันมาจนเบื่อแล้วเนาะ ถ้างั้นต่อไปลองมาดูคะแนนจากทางเว็บไซต์กันบ้าง เหมือนเดิมครับ ข้อมูลนี้เอามาจากทางเว็บของ Game Wish นะ คะแนนโดยรวมครับ ตอนที่ไม่มีเซนโยจะอยู่ที่ 7.5 เต็ม 10 ครับ ส่วนตอนที่ได้เซนโยแล้วคะแนนจะอยู่ที่ 8.5 เต็ม 10 แล้วก็ คะแนนแยกย่อยครับ การลง quest หอคอยลูน่าแล้วก็ clan battle จะอยู่ที่ระดับ B ส่วน arena จะอยู่ที่ระดับ C นะสำหรับตอนที่ไม่มีเซนโยเนาะ ต่อไปพอได้เซนโยครับ ลง quest ลูน่าแล้วก็ arena จะเพิ่มขึ้นมาเป็นระดับ A ส่วน clan battle จะอยู่ที่ระดับ B เท่าเดิม เพราะฉะนั้นครับ ในตอนนี้คนที่คิดจะเปิดเอมิเลีย พอเปิดได้มาก็ยังไม่ต้องรีบทำของก็ได้นะ เพราะว่า คงไม่ค่อยได้ใช้แบบจริงๆจังๆเท่าไหร่อ่ะ คือถ้าอย่างน้อย skill heal ของเอมิเลียเป็น skill หมู่ครับ ก็น่าจะยังพอได้ใช้งานกันอยู่เนาะ อย่างน้อยก็เอามาแทนตัวของยูได้ หรือ skill buff skill ที่1ของเอมิเลียเป็นแบบหมู่ครับ อันนี้ก็น่าจะดีเหมือนกัน กลายเป็นว่าตอนนี้ครับไปไม่สุดสักทางนะ ไม่เก่งสักทางเลย น่าเสียดายมากครับสำหรับกองอวยของเอมิเลียเนาะ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย